วันนี้นะคะก็ซุปค่ะ แนวแบบเนื้อย่างแต่ว่าต้มเอา ทำแบบแนวเนื้อย่างต้มเอานะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มของตัวเอง คือไม่มีเอาฉันชอบผักเละๆเนาะ คือไม่มีอันนั้นเนาะ ไม่มีน้ำจิ้ม ฉันก็ทำน้ำจิ้มแบบนี้ทุกคน คือไม่มีมะนาวโอเค ไม่มีอะไรเปรี้ยวๆฉันก็ทำแบบนี้แบบน้ำจิ้มแบบเขาเรียกอะไรลูกชิ้นอะเออ ใส่น้ำตาลใส่ เดี๋ยวเจียวหอมใส่น้ำมันใช่ไหมใส่น้ำตาลพอเสร็จปุ๊บ ก็ตำพริกใส่โอเคก็คือแค่นี้แหละ ที่จะทำอะก็ประมาณนี้คือแบบเอาแค่รส ก็รอให้ผักเปื่อยเพราะว่าฉันน่ะไม่มีฟันโอเค กูคำ โอ๊ยไม่มีฟันก็คือต้องรอให้ผักเปื่อยนะแล้วก็ถึงจะใส่ไข่ลงแล้วก็ไปกินได้ คือหยอดไข่ลงไปแล้วทุกคนโอเคหนึ่งฟองเพราะว่า มัน ใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้วมันไม่เป็นไงไม่รู้ไม่รู้มันจะนัวไหมคือมันนัวแค่นี้แหละ ใส่ฮอทดอกไปด้วยก็อยากกินฮอทดอกโอเคก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย